เยอะตีหลังเ่ไอ้เพื่อนี่เจ็บบอไาหามนวดปะอ๋อตื่นต้องไล่เดี๋ยวแบบนี้เอาบ่าเจ็บหลังเขาแยกพิสูดเบิ้งเจ็บรีบอเออเออเอออ่นเบิ้งนวดให้ยานวดแล้วพิษข้นแน่จะมาเบิ่อนคุณไอ้เพ่อนี่ ไม่่แบบนี้แบบนี้ไ่อาไารจะเป็นได้เมื่อไห่ีนปีเกไดแบบว่าเรตตัวของมันแล้วเข้าแบบแท้ลุมแรกแล้วก็แล้วเื้อหลังสมอานสกุลมันในปีเกิดโ้าไม่ลวไม่แลมันสายโตรถเป็น่ม่แม่กได้ออมันคือผม่งก้า

เก้าพวงครับพี่เก้าพวงพวงละยี่สิบบาทพวงเลยี่สินาะนะลูกลืมไม่็ิเราคือตีลังมันกินห้ซื้อสบู่แม่มนจะลอตีลังโอ้มันตีงจลองตีางพี่ีบอกตัวลองเบิ้งในพอเราเจ็บอ่บกหกระเบหรอเนาะปุ๊บปุ๊บเลยระว่งในพี่กีจะไปใกล้ลกพอดีเลยได้ีเนาะมันที่มันมันเล็กกว่ามีลูกสับคนพ้องจ่าดีดลางลูกไหมครับ จะไไงครับไม้อะกิเล็กครับผมไม้อกเหล็กห้องไม้อกีเล็กลองเฉย ยนลดปัใช้เรียนใ้เดียวบอกไว้แตนัใช้เรียยว้งเดียวบอครับให่ไม่ได้เนาะเรียนเลยก็ได้อืมเดี๋ยวี่จะมีมีเงบาทนะเับเป่าเบาทไหมเิบาทอย่างแรกไหมผมก็มีแต่เหรียญสิบเหรียสิมาไ้เหรียญห้าให้ไปอีกเลยเขาจะ่ายอยังลงไปจดอันนข้น่เด็กยุ่งา